คิดยกกำลังสองช่วงนี้ติดตามสถานการณ์บ้านเมืองนะคะพร้อมๆกับมองปัญหาที่เกิดขึ้นและมองไปข้างหน้าว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะคะทางออกที่จะมีขึ้นน่าจะเป็นไปในทางไหนได้บ้างคืนนี้ทุกๆวันจันทร์ค่ะคุยกับหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ คุณชายคะตอนนี้ได้เห็นบรรยากาศที่ตึงเครียดนะคะข้อเรียกร้องของสองฝ่ายที่ต่างกันชัดเจนกลุ่มกปปส.ยืนยันว่าต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง ทางรัฐบาลก็ยืนยันว่าเลือกตั้งก่อนแล้วค่อยปฏิรูปตอนนี้ มองสถานการณ์แบบนี้จะมีทางออกไหมคะ
ต้องบอกว่าอึดอัดนะฮะอึดอัดและหนักใจแทนทุกคนนะครับ ผมมองอย่างนี้นะฮะว่า ทั้งฝ่ายประท้วงเนี่ย ก็ต้องการ3อย่าง คือ1ต้องการ ให้มีสภาปฏิรูปดีกว่าที่สภาปฏิรูปนะฮะ2ยังไม่ให้เลือกตั้งนะฮะ
ค่ะ
3ก็ต้องการให้ นายกลาออกนะ ต้องการ3อย่าง ถ้าอีกฝ่ายหนึ่ง ตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นแต่เดิมทีเนี่ย สภาปฏิรูปก็ไม่เอานะฮะ
ค่ะ
เลือกตั้งก็ต้องเลือกตั้ง แล้วก็ จะให้ลาออกก็ไม่ลาออกอะไรนะฮะ ก็เป็นอันที่แตกต่างกันไม่ได้บอกอันไหนดีหรือไม่ดีนะแตกต่างกัน
ค่ะ
ประเด็นที่มันยากก็คือว่า เขาไปผูกปมไว้ด้วยกัน คืออย่างที่ คุณณัฐาพูดก็คือว่าทางฝ่ายผู้ประท้วงก็บอกว่า จะต้อง ปฏิรูปเสร็จแล้ว ถึงจะเลือกตั้ง
ค่ะ
ซึ่งมันก็ใช้เวลานานนะ ทางรัฐบาลก็บอกว่าปฏิรูปไม่ยอมละแต่ขอเลือกตั้งก่อนแล้วก็จะเริ่มปฏิรูปเลย พอไปผูกเข้าสองเรื่องผูกกันเนี่ยมันเริ่มยากขึ้น และอันที่สามก็คือทางฝ่ายประท้วงก็บอกว่า นายกต้องออกด้วยเป็นปมที่สามอีกนะ การผูกปมอย่างเงี้ย มันทำให้เจรจายากขึ้น บางทีฝ่ายหนึ่งยอมอันนี้แล้วแต่อีกสองเรื่องรับไม่ไหวก็เลยไม่ยอม
ค่ะ
ถ้ายังยืนกันและคิดผูกปมแบบนี้เนี่ย ผมว่าในที่สุดมันจะไม่ได้อะไรกันเลย มันจะตกลงไม่ได้เลย
จะมีทางคลายปมไหมคะคุณชายคะ
ก็ง่ายนิดเดียวถ้าทั้งสองข้างคิดเลยนะว่าเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย ไม่เชื่อมกัน นะ เรื่องสภาปฏิรูปก็เป็นหนึ่งเรื่อง เรื่องเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งก็อีกหนึ่งเรื่องเจรจาแยกได้ แล้วก็เรื่องนายกลาออกหรือไม่ลาออกก็อีกหนึ่งเรื่อง ถ้าแยกเป็น3เรื่องคะ อาจจะฟังว่ายากความจริงไม่ยากคิดว่าที่จะทำก็ทำได้ถ้าแยกเป็น3เรื่องซะแล้วเรื่องไหนที่ พอจะตกลงกันได้เนี่ยรีบทำซะก่อน
หมายถึงค่อยๆคุยกันไปทีละประเด็นเรื่องการจัดตั้งสภาปฏิรูปเรื่องเลือกตั้งแล้วก็นายกลาออก
คือ จะคุย 3 ประเด็น จะคุย3ประเด็นก็ได้แต่อย่าผูกกันนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดประเด็นหนึ่งยอมรับอีกประเด็นยังตกลงไม่ได้เอาประเด็นที่ยอมรับก่อน นะฮะเพราะผมอยากให้คนที่ออกมาคราวนี้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นนิมิตหมายที่น่าสนใจพอสมควรเพราะว่าเป็นความเคลื่อนไหวทางประชาธิปไตยที่น่าสนใจมากประชาชนที่ออกมาคราวนี้ออกมาด้วย จิตใจที่ สนใจการเมือง
ค่ะ
จิตใจที่อยากจะช่วยแก้ปัญหาการเมืองเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ ถ้าคนออกมาด้วยความสนใจอย่างเงี้ย ถ้าให้เขาได้อะไรไปบ้างเนี่ยจะทำให้เขา อยากจะออกมาอีกไม่เข็ดนะอยากจะออกมาอีกเมื่อมีปัญหาจะทำให้เขาเกิดความสนใจการเมืองจริงๆว่าเพราะว่าถ้าเราสนใจการเมืองถ้ารัฐบาลหรือผู้ปกครองทำอะไรไม่ชอบมาพากลเราออกมาเขาก็ฟัง
ค่ะ
ทำยังไงให้ความรู้สึกนี้ยังอยู่ ในการให้ความรู้สึกอยู่เนี่ยเขาออกมาคราวนี้ต้องให้เขาได้อะไรติดมือติดไม้ติดมือกลับไปบ้างเป็นช่วงๆไป
ค่ะทีนี้การแยกประเด็นคุยอย่างที่คุณชาย ได้ระบุไว้เนี่ยนะคะ
ฮะ
ควรจะต้องมี การตั้งวงพูดคุยหรือว่ามีใครเชื่อมเพื่อที่จะให้ แยกประเด็นในการคุยได้ไหมคะ
ก็ได้ทั้งนั้นถ้าเกิดคุยสามารถคุยกันได้ก็คุยเลยคุยไม่ได้มีคนกลางก็มีคนกลางแต่หาประเด็นที่ง่ายที่สุดกว่า
ประเด็นไหนคะใน 3 ประเด็นนี้
อย่างตอนนี้ก็เผอิญผมอ่านข่าวหนังสือพิมพ์เหมือนคุณนะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยหนึ่งทางฝ่ายประท้วงต้องการสภาปฏิรูปแน่นอน ทางฝ่ายรัฐบาลก็แอะมาแล้วนายกแถลงว่า2-3 วันแล้ว
ค่ะ
ให้มีสภาปฏิรูปได้แต่ขอว่าเลือกตั้งก่อน
ค่ะ
เราก็เริ่มค่อยๆบอกว่าไม่ต้องเลือกตั้งก่อนหรอกสภาปฏิรูปน่าจะมีได้เลยนะฮะ
เอาประเด็นที่เห็นตรงกันก่อน
แล้วมันน่าจะมีได้เลยคือเลื่อนขยับเวลาสักนิดหนึ่งให้มีได้เลยนะฮะ แต่ไม่มีได้เลยได้หรือไม่ผมก็ไม่เคยรู้นะแต่ว่าการที่นายกบอกว่าสภาปฏิรูปเป็นไปได้แล้วเผอิญผบ.ทบ.พูดเมื่อวัน หนังสือพิมพ์วันเสาร์เช้าอ่ะพูดวันศุกร์อ่ะ
ค่ะ
ก็บอกว่า ก็มี แนวความคิดเสนอสภาปฏิรูปเหมือนกันแสดงว่านักกฎหมายของทั้งรัฐบาลและ กองทัพคงดูแล้วว่ามันสามารถทำได้เลยถ้าอย่างนี้เนี่ยจะไปผูกกับการเลือกตั้งทำไมทำได้เลยก็ทำเลย
แต่ตอนนี้ปัญหาคนอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วใครจะเป็นเจ้าภาพในการจัดตั้งสภาปฏิรูปเพราะว่าด้านหนึ่งก็ไม่ยอมรับถ้ารัฐบาลจะจัดอีกด้านหนึ่งก็ไม่ยอมรับกปปส.
อ๋อแน่นอนแน่นอนคืออย่าให้รัฐบาล เป็นคนดูแล กำกับ สภาปฏิรูปแล้วก็อย่าให้กปปส.ดูแลกำกับเพราะทั้งคู่ไม่ยอมรับกันมันมีคนกลางนะฮะ
ค่ะ
คนกลางเนี่ยก็คงมีหน้าที่ที่คอย ดูแลให้มีการคัดเลือกตัวแทนอาชีพอย่างเหมาะสม นะไม่เอียงข้างไหน นะฮะแต่เป็นตัวแทนอาชีพที่คัดเลือกอย่างบริสุทธิ์จริงๆมันมีวิธีนะฮะ
ค่ะ
ถ้าตัวกลางดูแลอันนี้ก็มีสภาจนมีสภาปฏิรูปแล้ว มีประธานสภาหรือ คณะคนสำคัญในสภาซึ่ง ไม่ใช่คนของข้างรัฐบาลหรือของกปปส.เลยเนี่ย มันก็ไปได้แต่ว่าจุดมันเริ่มจากว่าเอาทีละเรื่อง อย่าไปผูกกันนะฮะพอบอกว่ารัฐบาลยอมไม่มีประชาปฏิรูปท่านนี้บอก ยอม แต่จะต้องไม่มีการเลือกตั้งนะอะไรเงี้ยก็อย่าไปพูดถึงมันทีก็ทำเรื่องนั้นไปก่อน
ยังไม่ต้องลงรายละเอียดเรื่องเลือกตั้งเหรอคะแต่ว่า2 กุมภาพันธ์ก็ใกล้เข้ามาแล้ว
โอ๊ยก็เปล่า ก็แยกกันก่อนนะเอาเรื่องอันนี้ก่อนก็เพียงแต่ว่าขอเร่งรัฐบาลไม่งั้นขอมีเลยได้ไหม ถ้าขอมีเลยได้ก็ประกาศไปก่อน แล้วเสร็จเรื่องที่เหลือเนี่ย
ค่ะ
ค่อยๆดูไปเพื่ออารมณ์คนจะได้เบาบางลงบ้างนะ
หมายถึงเปิดพื้นที่คุยกันจริงๆจังๆเรื่องปฏิรูปประเทศนะคะ
ฮะ บางทีเราไม่ ได้ 3เราได้2ก็ดีกว่าได้0ผมเห็นแล้ว ต่างคนต่างยึดกันแน่นเลยต้องมาเป็นรวมเป็นแพ็กเกจเนี่ย
ค่ะ
ต้องได้อันนี้ได้นี่ได้นี่อันนี้ก็ต้องได้นี่ได้นี่ก็เลย มันเลยไม่จบสักทีนะฮะ
เป็นปัญหาที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมถอยหรือว่าคุยกันจริงๆ
มันอยู่ที่ผู้นำ ของสองข้างนั่นแหละ ต้องเป็น ผู้นำสองข้างต้องเขาเรียกว่าต้องใช้วัยวุฒิ ในการช่วยให้เรื่องมันเดินไปได้ไม่เกิด3เรื่องเอาเกิด1เรื่องก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องที่2มันตามมาเองอะไรเงี้ยนะฮะ
ใครจะเป็นคนกลางคะ
ก็คุณว่าใครที่ตอนนี้ประชาชนไว้ใจ คนนั้นเป็นคนแต่ต้องเป็นคนกลางที่มีน้ำหนักนะฮะคนกลางบางคนก็ ไม่มีน้ำหนักเอาซะเลยก็ไม่ต้องไปใช้ให้มันเหนื่อยคนกลางที่ ฝ่ายประท้วงก็ฟังฝ่ายรัฐบาลก็ฟัง และดูเป็นกลางดูว่าประชาชนไว้ใจคนนั้นเหมาะที่สุด
ยังมีไหมคะในสังคมไทยณขณะนี้
มีแน่นอนนะฮะมี
เอาละค่ะเป็นอีกหนึ่งข้อเสนอนะคะจากหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลนะคะเพื่อพยายามที่จะระดมสมองหาทางออกผ่าวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณชายมากค่ะ
ครับ